สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky Said That นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนายดวงความรักนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังกันนะคะ เป็นแบบลัคนาและราศีนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านนะคะ มีลัคนาและราศีตรงกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็สามารถดูวิดีโอนี้ได้เลยเนาะ แล้วถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ ทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนอะเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์นะคะ หรือว่าลัคนาสิงห์เนอะเรามาดูกันดีกว่าว่า ความรักในช่วงครึ่งปีหลังของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ดูมีคนอยากเข้าหานะจ๊ะ อืม เราเห็นถึงการที่มีคน โว้วโว้ว <laughs> ขออภัยค่ะ เราเห็นถึงการที่ มีคนอยากเข้าหานะคะ อืม แต่คุณตัดสินใจไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าจะยังไง ฉันยังอยากจะใช้ชีวิตของฉันต่อไปอะไรประมาณเนี้ย หรือถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วอย่างเงี้ย มีคนอยากเข้าหาคุณก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ อยากที่จะอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ เนาะ เป็นตัวของตัวเอง อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ดู ดูคุณไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่นะ ที่เราเห็นอะว่าแบบ คนที่เขาจะเข้ามาจะยังไง คุณดูแบบ อืม ก็ไม่ได้สนใจ อะไรประมาณเนี้ย นิ่งมากเลยค่ะ ความรักของคุณเป็นอะไรที่คุณจะอยู่เฉยๆมากๆเลยนะ อืม เฉยแบบเฉยสุดๆเลยอะ ไม่คิดจะทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ในกรณีที่ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณก็จะเฉยเหมือนกัน <laughs> คุณก็จะไม่ทำอะไรใดๆทั้งสิ้น เช่นกันที่เราเห็นเนาะ เป็นอะไรที่ว่าถ้าใครอยากคุยกับคุณก็เข้ามาคุยเอง ถ้าคุณอยากคุยเดี๋ยวคุณคุย ถ้าคุณไม่อยากคุยคุณไม่คุยอะไรประมาณเนี้ย อืม ใช่ ถึงคุณจะเป็นคนโสด คุณก็เฉยเหมือนกันนะคะ ดูเป็นการอยากใช้ชีวิตของตัวเองอะค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีสิงห์เนาะเป็นอะไรที่ว่าหาเงินอยู่กับตัวเองหรือไม่คือคุณอาจจะมีคนที่สนใจอยู่แล้วหรือถ้าคุณมีคู่อยู่อย่างเงี้ยคุณก็สนใจคู่ของคุณอยู่แล้วคุณก็ ก็คือแบบอยากใช้ชีวิตของตัวเองเราอยู่กันคนละครึ่งนะอะไรประมาณนี้แบบคนละครึ่งทางอะไรประมาณนี้ค่ะ เนาะดูแบบ ดูแบบว่า ไม่ได้คิดที่จะทำอะไรใหม่ อืม มีความเครียดด้วยนะคะ คุณดูมีความเครียด มีความกังวล มีความ นอนไม่หลับอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือมีคนคุยเนี่ย คุณก็อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนมีคู่เนี่ย คุณก็ ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะ อยู่คนละครึ่งทางนะ ฉันก็ยังอยากมีส่วนในชีวิตแบบ อยากจะมีโลกส่วนตัวของฉันอยู่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้คิดจะทำอะไรไม่ดีนะอะไรประมาณเนี้ย อืม เนี่ย ดูสุขสมบูรณ์ มีความสุขกับตัวเอง อะไรโอเคก็โอเค อะไรไม่โอเค ฉันก็บายจ้า แล้วก็ ดูเป็นคนที่มีคนอยาก สนใจหรือว่ามีคนจับตามอง เป็นที่จับตามองของหลายๆคน อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ที่เราเห็นเนาะ แล้วก็มาดูดีกว่าว่า มีว้าว มีใครเกี่ยวข้องกับคุณบ้างนะคะ พลังงานธาตุเนาะ มี ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรเด่น ธาตุลมเด่นนะคะ ตุลกุมเมถุน อืม ธาตุไฟมีบ้างนะคะ เมษสิงห์ธนู คุณดูปล่อยจริงๆอะ แต่ว่าให้ระวังนะคะ ถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ย ถ้าคุณปล่อยมากๆเขาจะน้อยใจคุณนะคะ <laughs> อืม ต้องระวังเนาะ พยายามพูดคุยกันดีๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะน้อยใจ เผื่อแบบบางทีคุณยุ่งอะไรประมาณเนี้ย ทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ย บางทีเขาจะน้อยใจได้ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือมีคนคุยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีคนคุยเนาะก็ให้ระวังอีกฝั่งหนึ่งน้อยใจ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดก็ไม่เป็นไร <laughs> นะคะ ก็มีความสุขกับชีวิตตัวเองต่อไปเนาะ เนี่ย มีเสน่ห์ มีคนสนใจเยอะนะจ๊ะ อืม ดูคุณมีพลังงานดีๆเหมือนกันนะคะ ดูค่อนข้างสงบอะ ใส่ใจตัวเองมีความสุขกับตัวเองดีนะคะ อืม อย่างที่บอก ให้ระวังนะ ถ้ามีคนในความสัมพันธ์อย่างเงี้ย ระวังเขาจะน้อยใจคุณได้ บางทีกำแพงคุณอาจจะสูงเหลือเกิน นะคะ อยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองมากจนเขาเข้าไม่ถึงอะไรประมาณเนี้ยเนาะ หรือถ้าคุณเป็นคนโสดอะ อาจจะไม่ คนอื่นอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้ามานะคะ อืม แต่ทุกอย่างดูแล้วโอเค เนี่ยคุณดูเป็นคนแบบว่า อะไรโอเคฉันก็อยู่ อะไรไม่โอเคฉันไปแล้วจ้าบาย อะไรประมาณนี้ อืม เนาะ ก็ดูแล้วทุกอย่างโอเคนะคะ ทุกอย่างโอเคดี แต่ก็อย่างที่บอกนะคะ อาจจะต้องระวังในเรื่องของการที่แบบเราอาจจะมีกำแพงซะจนคนอื่นเข้าไม่ถึงอย่างนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย